มาขายสวยนะคะ ไม่ได้มาขายขำค่ะหนูรัตน์จมูกก็มีนมก็มีทำไมจะสู้ไม่ได้ ทุกๆนาทีเขามีความหมายมากค่ะ เขาจะฝึกเดิน ฝึกพูด ความพยายามเขาสูงมากจนบางทีฟินรู้สึกว่าเขาเครียดด้วยซ้ำเพราะเขาไม่ได้อยากตลก เขาอยากเป็นนางงาม หนูรัตน์ก็มีคุณสมบัติที่วันนี้ขึ้นเวทีได้ไม่อายใคร
เพราะว่าหนูรัตเขาอ๋อยิ่งใหญ่ไกลๆมาทำมาแล้ว
น้าก็บอกว่าไม่มาขายสวยนะคะ ไม่ได้มาขายขำค่ะหนูรัตน์
อ้าวแต่หนูรัตเขาก็ขายสวยเขาไอ้นี่มาแล้ว
อ๋อจมูกก็มีนมก็มีทำไมจะสู้ไม่ได้
เป็นยังไง
นับจริงๆแล้วนับมีความสัมพันธ์อันดีกับหนูรัตน์นะคะ จะทราบว่านับเนี่ยมีการเอาของเอาเสื้อผ้า เอาเครื่องสำอางรองเท้าไปให้หนูรัตน์ด้วยนะน่ารักมาก แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาพูดกันขำๆมากกว่า แต่จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวเขายังไม่พร้อมในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินหรืออะไรก็ตาม การติดพรีเซนเตอร์ การติดสัญญาอะไรต่างๆ น้องไม่พร้อมอยู่แล้ว เราต้องยอมรับ แต่ว่าตัวของน้องอ่ะก็มีใจอยากประกวด ด้วยความที่กระแสตอนเนี้ยมันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปีหน้าว่ากันใหม่
อ่าแล้วอย่างหนูรัตเป็นยังไงบ้างเห็นจากพัฒนาการวันแรกจนวันนี้เขาเปลี่ยนไปเยอะมากเราภูมิใจแค่ไหนกับสิ่งที่เรามอบโอกาสให้เขา
คือฟรีรู้สึกว่าเขาใช้โอกาสคุ้ม ทุกๆนาทีเขามีความหมายมากค่ะ เขาจะฝึกเดิน ฝึกพูด ฝึก ฝึกทุกอย่าง คือเขาเขาความพยายามเขาสูงมากจนบางทีฟินรู้สึกว่าเขาเครียดด้วยซ้ำเขาเครียดว่าเขาไม่อยากทำให้ทุกคนมองว่าเขามาตรงนี้แล้วเขาเป็นตลก เพราะเขาไม่ได้อยากตลกค่ะ เขาอยากเป็นนางงาม
แต่ว่าในกองเขาไม่ไม่ขำเลย
เขาจริงจัง
ยกเว้นแต่เวลาปาร์ตี้ เวลาสนุกเขาสนุก แต่เวลาจริงจังเขาจริงจังจนฟินจะเราระวังใจเขาอะกลัวว่าเราพูดอะไรแล้วไปทำให้เขาเสียใจ เพราะบางทีเขาพูดตรงๆเขาอาจจะทำอะไรได้ไม่เท่าเพื่อน ก็ก็คิดเหมือนกันว่าแบบระวังคำพูดเวลาระวังการแสดงออกกับเขามากๆ เพราะเขาซีเรียสกับการประกวดครั้งนี้มากอะ
ดีใจไหมกับการที่เขาพัฒนาทุกอย่างจากเมื่อวันแรกคนบอกเขาเลือกเพราะว่าเขาดังแต่พอนั้นวันนี้เขาก็รู้สึกว่าเขา
ใช่ไหมสวยขึ้น
เออทุกอย่าง
ภูมิใจมาก แล้วก็ฟินจะทำให้ทุกคนเห็นว่าฟินไม่ได้หนูเลือกหนูรัตมาแค่จะสร้างกระแสอะฟินอยากให้เขามาเป็นตัวแทนของคนสระบุรีคนหนึ่งที่มาประกวดมิสแกรนด์สระบุรี แล้วก็ฟินอยากทำให้เห็นว่าทุกคนน่ะสร้างโอกาสให้กับตัวเองได้ แล้วก็โอกาสเนี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ได้ทัดเทียมคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดีกว่าที่จะแบบทรยศต่อฝันของตัวเองไหมอ่ะ อยากทำอะไรก็ทำค่ะ ถ้ามันไม่ได้เบียดบังใครหรือเดือดร้อนใคร แล้วก็หนูรัตก็มีคุณสมบัติที่วันนี้ขึ้นเวทีได้ไม่อายใคร
อ่ะแล้วอย่างวันนี้เป็นยังไงบ้างกับคนประกวดเราได้เล็งเห็นเลยว่าคนไหนมันแบบ
มาแรง
เริ่มฉายแวว
จะบอกว่าก่อนเข้ากองก็เป็นคนหนึ่ง แต่พอเข้ากองก็โดดเด่นขึ้นมาแบบฉายแสงหลายคนมากตอนนี้นะคะ ก็ ติดตามหน่อยแล้วกันนะคะ ฝากติดตามเนาะแล้วก็ฝากร่วมลุ้นร่วมเชียร์เป็นกำลังใจกันได้สำหรับมิสแกรนด์สระบุรีปีนี้นะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ